ลองเช็คดูเวลาหน้าจอของแต่ละคนดูว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อวัน โซเชียลต้องการให้เราใช้เวลากับมันให้ได้นานที่สุด เรา research อะไร เราใช้เวลาในการส่องแฟนเก่าส่องคนที่เราชอบนานแค่ไหน เรา research account ที่เราต้องการที่จะดูบ่อยขนาดไหน พวกเขาเสิร์ฟสิ่งที่อยากให้เราได้ดูแบบ real time เพราะว่าเขาต้องการให้เราถ่ายตลอด แล้วมันมีแค่สิ่งเดียวที่เขาต้องการจากเรานั่นก็คือ Data ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Joinpreemwiz นะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่เรานำสิ่งที่เราสนใจ หรือว่าสิ่งที่เราได้หาข้อมูล หรือสิ่งที่เราได้ดูได้อ่านเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังและส่งต่อ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวคลิปแรกของเรา ซึ่งขอให้ทุกคน enjoy นะคะ ทำไมเขาถึงทำให้เราต้องถ่ายโซเชียลเยอะขึ้น ทำไมเราถึงต้องเล่นโซเชียลบ่อยขึ้น มันมีคำตอบค่ะ ในสารคดีชุด Social Dilemma นะคะ โซชนาซูบอฟนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณจากวิทยาลัยธุรกิจฮาร์วาร์ด ผู้บุกเบิกการศึกษาประเด็นโลกดิจิทัลมากกว่า สามสิบ ปี บอกว่ามันคือสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันมาตลอด นั่นคือการโฆษณาที่การันตีได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จ วิธีการของเขาคือ หนึ่ง เขาขายความแน่นอน ขายความน่าเชื่อถือ ซึ่งนั่นแปลว่าต้องมีการคาดการณ์ชั้นเลิศ ใครชอบอะไร ใครไม่ชอบอะไร หมายความว่าพวกเขาจะต้องมีข้อมูลจำนวนมากๆ หรือสิ่งที่เรียกว่า Data แล้วมันเกี่ยวกับเรายังไง บริษัทเทคหลายที่กำลังแข่งกันสร้างโมเดลธุรกิจที่คาดการณ์การกระทำของเรา และใครที่มีโมเดลที่ดีที่สุดคนคนนั้นคือผู้ชนะ นั่นแปลว่าธุรกิจนั้นอะมันมีอัลกอริทึมที่แข็งแกร่งมากๆ มันสามารถทำให้เราใช้เวลาอยู่กับมันได้ ลองสังเกตที่ Instagram ค่ะ ถ้าเราลอง search หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งใน Instagram แล้วลอง refresh feed อีกครั้งหนึ่งอะมันจะแสดงสิ่งที่เราเพิ่งค้นหาล่าสุดขึ้นมาให้เราเสพต่อไปทันที เป็นตัวอย่างง่ายๆของสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึม พวกเขาดึงเราไว้มากกว่านั้นคือเขาสามารถทำให้เราเรียกเพื่อนมาเพิ่มได้ด้วย ในสมัยก่อนการดูรูปบนโซเชียลมีเดียค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่าเราต้องไล่ดูอัลบั้มของเพื่อนทีละคนเพื่อหาว่ามีรูปของเราอยู่ในนั้นหรือเปล่า จึงมีการคิดค้นระบบที่เรียกว่า Tagging ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาของทีมวิศวกรยุคบุกเบิกในช่วงปลายปี สองพันห้า การ tagging กลายเป็นการสร้างเครือข่าย เมื่อคุณถูกแท็ก รูปนั้นจะไปปรากฏอยู่บนหน้าโปรไฟล์ของคุณทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณไปทำอะไรมา เวลาที่มีใครสักคนแท็กหรือกล่าวถึงหรือมันมีชื่อของเราเนี่ย มันยากที่จะห้ามตัวเองไม่ให้เปิดดู โดยเฉพาะเมื่อเราเห็นมันแล้ว เจฟ เซเบิร์กนะคะ อดีตผู้บริหาร Twitter เขาเคยดำรงตำแหน่ง Head of Consumer Product เขาได้ตั้งคำถามในสารคดี Social Dilemma ว่าทำไมอีเมลหรือว่าข้อความฉบับนั้นถึงไม่มีรูปขึ้นมาด้วย เวลาที่มีคนแท็กอะไรเรา มันจะขึ้นแค่มาว่าตึ๊ดๆๆคนนี้แท็กคุณอยู่ เขาต้องการให้คุณหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาเช็คแล้วกดเข้าไปดูในแอป มีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Growth Hacking ค่ะ ซึ่งมันคือการออกแบบชุดคำสั่งหลังบ้านให้ทำงานในลักษณะที่เป็นการกระตุ้นพฤติกรรมมนุษย์โดยอัตโนมัติ เพื่อให้เกิดวงจรการเติบโตที่ไม่สิ้นสุด เรากดเข้าไป เราดูรูป เราคอมเมนต์ตอบกลับ หลังจากนั้นมีคนคิดฟังก์ชันขึ้นสถานะพิมพ์ เราเฝ้ารอว่าอีกฝ่ายจะตอบอะไรกลับมา เพื่อที่เราจะได้ตอบกลับอีกครั้ง และอาจจะไม่สามารถหยุดเล่นมันได้ แล้วหลังจากที่เราตอบกลับเพื่อนคนนั้น เราก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วไถมัน อัลกอริทึมจะคัดเลือกคอนเทนต์ที่คุณชอบมาแสดง เพื่อให้คุณไถหน้าจอนานขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเรียกว่า retention algorithm หรือว่าเป็นการรักษาผู้ใช้ หลังจากนั้นอัลกอริทึมจะคัดคอนเทนต์ที่มีแนวโน้มที่จะเป็นกระแสไปให้คนหมู่มากเห็น มันเรียกว่า viral expansion หรือว่าการแพร่กระจายค่ะ รวมถึงการสร้างแจ้งเตือนเพื่อนแท็กรูปคุณ หรือมีคนกดไลค์คุณ กลไกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อดึงคุณกลับเข้าแอปทันที มันเรียกว่า engagement loop หรือว่าการกระตุ้นการมีส่วนร่วม TikTok คือตัวอย่างของ Growth Hacking algorithm ที่ทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน อัลกอริทึมไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นใคร แต่สนใจว่าคุณหยุดดูคลิปไหนนานที่สุด แล้วมันจะป้อนคลิปประเภทนั้นมาให้คุณทันทีจนมันเกิดภาวะที่เรียกว่าโดพามีนลูปหรือการเสพติดความสุขเล็กๆน้อยๆจากการไถหน้าจอ หลักการทำงานที่ว่าทำไมเราถึงเลิกไถหน้าจอไม่ได้ มันคือกลไกของการเสริมแรงทางบวกเป็นระยะค่ะ เราไถไปเรื่อยๆ เพื่อเติมรางวัลให้ตัวเอง บุคคลที่คิดค้นและพิสูจน์เรื่องนี้คือ บี เอฟ Skinner เป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาทำการทดลองที่เรียกว่า Skinner Box โดยนำหนูหรือนกพิราบไปใส่ในกล่องที่มีคานกดทุกครั้งที่กดอาหารหนูพวกนั้นจะกดมาเรื่อยๆ การเสริมแรงทางบวกคือการทำไปเรื่อยๆ เราถึงจะได้รางวัล มันเหมือนกับการไถฟีด สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้หลั่งสารความสุขมากเป็นพิเศษ เมื่อเราเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ไถครั้งที่หนึ่งเจอโพสต์น่าเบื่อเท่ากับไม่ได้รับรางวัล ถ่ายครั้งที่สอง เจอข่าวเครียดๆเท่ากับไม่ได้รับรางวัล แต่ถ้าถ่ายครั้งที่สาม เจอคลิปแมวน่ารัก หรือว่าเจอรูปเพื่อนที่แอบชอบได้รับรางวัลเป็นสารโดปามีนในสมอง ความไม่แน่นอนนี่แหละทำให้เราหยุดไม่ได้เพราะสมองสั่งการว่าถ่ายอีกสิถ่ายอีกสิเพื่อที่เราจะได้รับรางวัลต่อไปเรื่อยๆ เรื่องแบบนี้มันห้ามกันยากนะทุกคน เพราะว่าเราคิดว่าแม้แต่เด็กๆสมัยเนี้ยถึงจะมีการห้ามเล่นโซเชียลแล้วอะกำหนดชั่วโมงในการเล่นโซเชียลแต่ใน iPad เราก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขาเสพอะไรดูอะไรหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเด้งขึ้นมาให้เขาดูบ้าง เว็บไซต์ The Wall Street Journal นะคะ มีบทความที่จุดชนวนเรื่องนี้คือ Facebook No Instagram is toxic for teen girl เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ในสไลด์หนึ่งระบุว่าเราทำให้ปัญหาของเรื่องรูปร่างหรือ body image แย่ลงในเด็กวัยรุ่นหนึ่งในสามคน และวัยรุ่นกล่าวโทษ Instagram ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเด็กผู้หญิงวัยรุ่น ระบุว่าเมื่อพวกเขารู้สึกแย่กับรูปร่างตัวเอง Instagram ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกแย่ลงไปอีก ชามาร์พลิหะปิติยะ คือนักลงทุนและอดีตผู้บริหารระดับสูงของ Facebook กล่าวว่าเราสนใจยอดไลค์ยอดแชร์ สนใจว่าคนอื่นๆที่เราแทบไม่รู้จักหรือแทบไม่เคยเจอหน้ากันเลยเนี่ยจะคิดยังไงกับเรา ซึ่งมันว่างเปล่าและไร้ความหมายมาก เราเอามันมาปะปนกับคุณค่าของความเป็นจริง ที่จริง ๆ แล้วมันเป็นค่านิยมปลอมๆระยะสั้น เพราะมันกำลังผลักเราเข้าไปสู่วงจรที่ว่าขั้นต่อไปฉันจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้ engage แบบเนี้ยกลับมาเหมือนเดิม โพสต์รูปมากกว่าเดิม หรือว่าเสพติดการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มากขึ้น เพื่อที่เราต้องการ engage แบบเดิมกลับมา ทุกครั้งที่เราเลื่อนดูรูป ทุกครั้งที่เรากด repost ทุกครั้งที่เรากดไลค์มันรวบรวม Data เราจากตรงนั้น เพื่อให้ลูกค้าได้ฐานข้อมูลตรงนี้แทรก ad เข้ามาให้ขายของได้เยอะขึ้น ตัวเราเองก็เป็น content creator ใช่ไหมคะ เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องแบบนี้ได้อยู่แล้ว แต่เราก็มีวิธีที่ทำให้เพื่อนๆ จะสามารถเสพโซเชียลได้น้อยลง เพื่อลดอาการที่มันเกิดความเครียดหรือการวิตกกังวล ข้อแรกเลยก็คือกำหนดเวลาในการเข้าแอปพลิเคชันค่ะ จากตัวเราตอนที่เรายังติดโซเชียลอ่ะ เราจะเล่น TikTok ประมาณวันละ หก ชั่วโมง คือพอได้เข้าไปไถมันก็ไถได้ทั้งวันอ่ะ มันคือการเติมโดปามีนให้ตัวเองแบบที่เราได้เล่าไปในตอนแรก เราเลยกำหนดให้ตัวเองได้เล่นวันละ สอง ชั่วโมง เพื่อได้เข้าไปอ่ะให้ตัวเองได้มีเวลาไถฟีดสัก สิบห้า นาที มันเป็นแอปพลิเคชันที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ลงงานด้วยเนาะ ข้อที่สองคือปิดแจ้งเตือนทุกแอปพลิเคชันค่ะ ดอกจันยกเว้นแอปพลิเคชันที่เราต้องเอาไปใช้ทำงานในออฟฟิศนะ อันนั้นเราต้องเปิดไว้ตลอดอยู่แล้ว สังเกตไหมว่าทุกครั้งที่โทรศัพท์สั่นหรือมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น เราก็จะต้องหยิบมันขึ้นมาทุกที เพราะเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนที่ส่งข้อความมาหาเรา หลังจากที่เราตอบแจ้งเตือนนั้นเสร็จ เราก็จะไถไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นแล้ว มันเป็นเหมือนสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตสำนึกเราอะว่าแบบพอเราหยิบขึ้นมาเล่นแล้ว เราก็ต้องกดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะดูอะไรสักอย่างทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอยากจะดูมันหรือเปล่า เราไม่ควรให้การแจ้งเตือนมากำหนดเรา เราควรที่จะเป็นคนกำหนดเอาเองว่าเราจะตอบตอนไหน เราอยากจะเล่นโทรศัพท์ตอนไหน เราต้องฝึกรอคอยแล้วเมินเฉยค่ะ การที่เรายิ่งตอบไว รอเขาตอบกลับ แล้วเราก็ตอบไวทันทีมันเหมือนเป็นการเติมโดปามีนอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะ มันก็อาจจะทำให้เราอะกลายเป็นว่าไปคาดหวังให้คนอื่นอะต้องตอบเราเร็วด้วยเหมือนกัน ทั้งที่คนอื่นอะเขาอาจจะแบบยุ่งมากๆ หรือว่าไม่ได้ชอบเล่นโซเชียลมากขนาดนั้นก็ได้ ข้อที่สามนะคะ คัดกรองหน้าจอของเราเวลาที่เราถ่ายฟีด ทุกครั้งที่เราถ่ายอะไรสักอย่างอะมันจะมีสิ่งที่เราไม่ได้อยากดูขึ้นมาให้เราดูแล้วเราก็ดันดูไปแล้ว มันอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีแล้วเราไม่ได้อยากจะรับรู้มันมากขนาดนั้น แต่ว่าเอ้ยฉันรับรู้มันไปแล้วอะทำฟีดของเราให้สะอาดอยู่เสมอ ใส่แค่เรื่องที่เราอยากดู ใส่แค่เรื่องที่คิดว่ามันจะช่วยเราได้จริงๆ เราจะพยายามเสพดราม่าที่มันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ให้น้อยลง สมองเรามันไม่สามารถแยกได้นะคะ ระหว่างเรื่องจริงกับจินตนาการ ไม่ว่าเราจะเครียดเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราหรือเปล่าอะมันจะคิดว่าเป็นเรื่องของเราเสมอ และข้อสุดท้ายคือการอ่านหนังสือค่ะ เวลาที่เราไถฟีดหรืออ่านข่าวหรือดูคลิป ฟังสิ่งที่คนอื่นพูดหรืออ่านคอมเมนต์ เรากำลังรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายอยู่ฝ่ายเดียว แต่การอ่านหนังสือเนี่ยมันคือการที่ทำให้เราได้คิดด้วยตัวเอง เราจำลองสถานการณ์ เราสร้างภาพในหัว เราคิดตาม เราทำความเข้าใจมัน มันช่วยสร้าง critical thinking ให้เราอะมันคือการฝึกคิดด้วยตัวเองมากขึ้น แทนการรับข่าวสารจากคนอื่นอยู่ฝ่ายเดียว และการที่เราได้คิดมากขึ้น มันจะทำให้ตัวเราอะเสพข่าวได้อย่างมีสติมากขึ้น เพราะเวลาที่เรารับสารจากใครสักคนหนึ่งมา เราฟังและดูแค่ด้านเดียวเท่านั้น แต่การอ่านอะมันทำให้เราได้เห็นมนุษย์ในหลายมิติอยู่แล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเสพข่าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดราม่าหรือว่าอาข่าวอะไรก็แล้วแต่ เราเสพคอนเทนต์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนดี เราก็จะได้เห็นเขาแค่ด้านที่ดี หรือเวลาที่เราเสพคอนเทนต์ที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งมีมุมมองแย่ๆ เราก็จะเห็นแค่มุมมองแย่ๆนะตรงนั้น เพราะว่ามันคือสิ่งที่สื่อ ถ่ายทอดให้เราดู สื่อสามารถมอบมุมมองที่เขาต้องการให้เราเห็นได้ อย่าลืมว่าข่าวปลอมมันขายได้ดีกว่าข่าวจริงเสมอ แต่ถ้าเราได้อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม เราจะได้เห็นมุมมองของทั้งคนที่ดี ทั้งของคนที่มีมุมมองกลางๆ ทั้งของคนที่มีมุมมองที่ไม่ดี หนังสือคือการเปิดให้เราได้คิดด้วยตัวเอง ซึ่งไร้ซึ่งความคิดเห็นของคนอื่นๆค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอ่านแล้วอยากลองอ่านอะไรง่ายๆ ไม่เกินสองร้อยหน้า จริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยซ้ำ แล้วเราคิดว่าอ่านจบได้ภายในสามชั่วโมง ถ้าสมมติอ่านภายในหนึ่งวันรวดเดียวนะ หรือว่าจริงๆเราจะเก็บไว้อ่านเรื่อยๆ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลา ก็เอาที่ทุกคนสบายใจ เอาที่ทุกคนสะดวกได้เลย อ่านไม่จบหรืออ่านอะไรไม่เป็นไร แต่การเริ่มสำคัญที่สุด การเริ่มนี่คือดีมากๆแล้ว เราแนะนำไปสองเล่มนี้ก็คือ The Old Man and the Sea แล้วก็ Winnie the Pooh ค่ะ Winnie the Pooh อ่านง่ายมาก ทุกคนคุ้นเคยกับ Winnie the Pooh อยู่แล้ว แต่ว่าพอเราได้มาอ่าน Winnie the Pooh ในฉบับที่อ่าไม่ใช่การ์ตูนดิสนีย์เนาะ มันจะทำให้เราอะทำความเข้าใจถึงนิสัยบางส่วนของมนุษย์การเสียดสีคนเลยด้วยซ้ำสำหรับเราอะแต่ละคนคิดแบบนี้ แต่ละคนพูดจาแบบนี้ คนบางคนก็มีบุคลิกแบบนี้ ขี้กลัว ขี้ตำหนิ หรือว่าแบบชอบขี้อวดหรืออะไรเงี้ย เราจะพบเห็นลักษณะนิสัยที่มันดูสุดโต่งในมนุษย์ได้ในตัวละครอย่างเพื่อนบ้านของ Winnie the Pooh แล้วก็เรา Winnie the Pooh เหมือนกัน เล่มที่สองอันนี้เราค่อนข้างขายนิดนึงก็คือ The Old Man and the Sea ค่ะ เนื้อเรื่องไม่ยากเลย เป็นการตามติดชีวิตของชายชาวประมงคนหนึ่งที่เขาอายุค่อนข้างมากแล้ว แล้วเขาไม่สามารถหาปลามาได้เป็นเวลา แปดสิบห้า วันแล้วทำให้วันนั้นอ่ะเขาเลยตัดสินใจออกทะเล เขาก็ไปจับปลา ซึ่งปลาที่เขาจับได้มันคือปลาตัวเนี้ย เขาล่องเรืออยู่กลางทะเลต่อสู้กับปลา ไม่ว่าจะเป็นปลาตัวนี้หรือว่าปลาฉลาม ที่แน่ๆเลยก็คือหนึ่งได้ความรู้ในเรื่องของทะเล การดูทิศทางลม การจับปลา โอเค ก็ดีนะ เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งสนุก ถ้าชอบผจญภัยหรือชอบอะไรที่แบบว่าลุ้นๆกลางทะเลอะไรเงี้ยอะเล่มนี้ก็น่าสนใจนะ พูดถึงการลงมือทำ การใช้ชีวิตและการเอาชนะต่อสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันสามารถเป็นไปได้ เรากำลังอ่านสองเล่มนี้อยู่ ซึ่งเป็นงานของ Richard Powers ทั้งสองเล่มเลย เล่มแรกก็คือ Playground พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทะเลเหมือนกัน เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ต้องการที่จะใช้ทะเลเป็นเครื่องมือในการสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและมันนำมาซึ่งการทำลายระบบนิเวศ การทำลายระบบนิเวศในอดีตที่ส่งผลต่อชาวเกาะโดยตรง การขุดเหมืองฟอสเฟต ระบบนิเวศของสัตว์ทะเลอนุบาลสัตว์น้ำ และมันมหัศจรรย์มากๆ สิ่งที่หลงเหลือไว้ในจักรวาลของ Richard Powers เราชอบงานเขียนของ Richard Powers ค่อนข้างมากจริงๆ สุดท้ายที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราอยากให้ทุกคนลบโซเชียลมีเดียทิ้งนะคะ มันก็สำคัญกับทุกคนมากๆเหมือนกัน แต่แค่เราอยากจะมานำเสนอวิธีการที่มันจะสามารถทำให้เราอ่ะไม่เสพติดมันจนเกินไป เราแค่อยากช่วยเรียกคืนสิทธิในการคิดด้วยตัวเองกลับคืนมาให้ทุกคนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ช่องนี้เป็นช่องที่เหมือนเดิม เราได้เจออะไรได้ฟังอะไรได้ยินอะไร มีเรื่องอะไรที่ชอบ แล้วก็จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังอีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเราเอาไว้เพื่อที่เราจะได้มีเรื่องสนุกๆเรื่องดีๆ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอีก ถ้าข้อมูลตรงไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามันขาดไปมันบกพร่องไปก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้แล้วเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ฟังกันมาจนจบคลิปค่ะ